การพักบนหน้าผาคือการอยู่บนหน้าผาให้ประหยัดแรงมากที่สุดเท่าที่จะทำได้ วิธีการพักมีหลายวิธี เช่น พักโดยการทิ้งน้ำหนัก นั่งลงบนส้นเท้า โดยใช้แรงแขนให้น้อยที่สุด หรือยืนให้ช่วงล่างของลำตัว ตั้งแต่เอวจนถึงเท้านั้นชิดกับหน้าผา ส่วนด้านบนนั้นตั้งแต่เอวขึ้นมาให้แอ่นออกมาโดยจับก้อนหิน ยืดแขนให้ตึง แล้วทำการสะบัดมือและแขนสลับกันทีละข้างเพื่อผ่อนคลายกล้ามเนื้อ
ตอนนี้นะครับเป็นการสลับมือในกรณีที่ก้อนหินใหญ่นะครับเราก็สามารถสลับมือแล้วพักได้นะครับเห็นไหมครับ แล้วเราก็ช่วงที่ปีนเหนื่อยๆเนี่ยเราสามารถล้วงชอล์กได้นะครับ แล้วก็บิดร่างกายบิดไหล่นะครับให้คลายเมื่อยนะครับ อันนี้ถ้าเกิดเป็นตัวเล็กล่ะเจอก้อนหินเล็กในกรณีที่เล็กค่อนข้างยากหน่อยการวางเท้านะครับต้องวางให้ดีตอนนี้เรามาดูที่มือเนี่ยนะครับเห็นไหมครับค่อยๆแกะออกเพราะพื้นที่น้อยมากนะครับค่อยๆเปิดทีละนิ้วเห็นไหมฮะ ค่อยๆเปิดทีละนิ้วนะครับ แต่การที่เราเจอก้อนหินเล็กๆเหล่านี้เราพยายามควรเลี่ยงนะครับเลี่ยงไปที่ก้อนใหญ่ซะขึ้นก้อนใหญ่เลยครับ นะฮะถ้ามีก้อนใหญ่นะครับ ระหว่างที่เราปีนเนี่ยนะครับ ความเมื่อยล้าที่เกิดในร่างกายเนี่ยมีเพราะนั้นถ้าเกิดเราหาที่จุดยืนพักเรียบร้อยเราก็จะทำการพักดังภาพนี้นะครับ เอามือสลับนะครับ คลายกล้ามเนื้อซะนะครับไปมาจนกว่าเราพอใจนะครับแต่ถ้าเกิดระหว่างปีนเรารู้สึกตื่นเต้นนะครับเหงื่อออกเหนื่อยให้เอามือล้วงชอล์กไปด้วยนะครับ จะเป็นการผ่อนคลายได้ชนิดหนึ่งนะครับนะครับนอกจากนี้นะครับลำตัวช่วงหน้าท้องจะต้องแนบชิดกับ หน้าผานะครับเพื่อให้ ส่วนแขนนะครับรับน้ำหนักเพียงแค่ หัวลงมาถึงเอวเท่านั้นส่วนเอวถึงเท้าให้เป็นเรื่องของปลายเท้าที่รับน้ำหนักแทน แต่ถ้าเกิดว่าเรานะครับเอาเอาก้นออกมาตรงนี้ครับมือจะทำงานหนักมากอันนี้ถ้าเลี่ยงได้ก็เลี่ยงนะครับเอาทางที่ดีคือเอาหน้าท้องชิดเข้าไปและยันแอน หน้าท้องเข้าไปนะครับ